ยิ่งใกล้วันลงประชามตินะครับบทบาทของกกต.ก็ยิ่งเข้มข้นขึ้นครับแต่1ใน5ชื่อของกกต.ที่หลายคนจับตาพิเศษก็คืออาจารย์สมชัย ศรีสุทธิยากรครับเพราะว่าคนนี้เป็นมือปะฉะดะทั้งโลกออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ด้วยครับ อาจารย์สมชัยในวัย 58 ปีนะฮะต้องบอกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะครับไล่มาตั้งแต่เรียนอยู่ที่มอ.ครับและที่สำคัญเป็นคนรุ่น 6 ตุลาด้วยครับภาพความเป็นนักวิชาการหัวก้าวหน้าฉายชัดขึ้นนะครับเมื่ออาจารย์สมชัยเป็นอาจารย์ที่คณะรัฐศาสตร์ของธรรมศาสตร์และขยับขึ้นมาเป็นฝ่ายบริหารในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยครับ อาจารย์สมชัยนะครับมีบทบาทเกี่ยวข้องกับการเมืองมากขึ้นเมื่อเข้ามารับตำแหน่งกรรมการองค์กรกลางการเลือกตั้งซึ่งเป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีสมัยนั้นก็คือคุณอนันต์ปัญญาชุนเพื่อกลั่นกรองคนดีเข้าสู่สภาจากปี 2535 จนถึงปี 2539 ครับ ในปี 2540 นะครับรัฐบาลสมัยนั้นต้องการให้มีองค์กรถาวรก็เลยมีการจดทะเบียนเป็นมูลนิธิองค์กรกลางเพื่อประชาธิปไตยและมีพลเอกสายหยุดเกิดผลนั่งเป็นประธานครับ ต่อมาพลเอกสายหยุดนะครับก็ตั้งเครือข่ายประชาชนเพื่อการเลือกตั้งหรือว่า PNET ขึ้นมาครับมีอาจารย์สมชัยเป็นประธานที่สำคัญครับเครือข่ายนี้ได้รับการสนับสนุนจากกกต.ชุดแรกด้วยครับ ช่วงต้นปี 49 ครับมีความวุ่นวายทางการเมืองนะฮะตอนนั้นมีการเลือกตั้งใหม่ในวันที่ 2 เมษายนปรากฏว่าบรรดาพรรคการเมืองใหญ่บอยคอตครับและที่สำคัญ PNET ครับก็บอยคอตไม่สังเกตการเลือกตั้งด้วยครับปัญหาการเมืองไทยขัดแย้งเรื่อยๆครับกกต.สมัยนั้นก็เดินกันคนละทิศคนละทางเพราะจุดยืนทางการเมืองทำให้กกต.ตัดสินใจตัดงบช่วยเหลือ PNET ออกไปบทบาทของ PNET ก็ค่อยๆหายไปครับและชื่อของอาจารย์สมชัยก็หายไปจากวงจรทางการเมืองอยู่พักใหญ่ๆเหมือนกันครับ ตอนปี 2556 ครับตอนนั้นมีการประกาศรายชื่อ 5 เสือกกต.ขึ้นมาและมีชื่อของอาจารย์สมชัยติดอยู่ด้วยครับก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ทั้งชอบและไม่ชอบนะครับแต่ที่สำคัญคือจากนี้ไปครับประชามติ 7 สิงหาคมเชื่อว่าบทบาทของอาจารย์สมชัยจะจี๊ดจ๊าดอย่างแน่นอนฮะ